ก็ได้ดูจบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ในอ่าอะไรนะมิตซูบิชิคัพใช่ไหมก็โอ้โหเป็นเกมที่ จะว่ายังไงดีล่ะ จะว่าเล่นดีก็ดีอยู่นะครับเล่นดีมาก แต่ว่า โชคร้ายไปหน่อยอ่ะอย่างน้อยผมว่าแมตช์นี้ ได้เล่นเล่นที่ดีกว่าเกมเจอมาเลเซียหรือว่าคู่แข่งมันเป็นสิงคโปร์เพราะว่ามาเลเซียนี่เหมือนกับ เป็นตัวแพ้ทางเลยนะถ้าเกิดว่า ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ทีมชาติไทยถ้าเกิดไปเล่นที่บ้านมาเลเซียถ้าตอนนั้นนี่เน่าเลยนะเออแทบแทบแทบจะหาชัยชนะกลับมาไม่ได้แต่ดีหน่อยเล่นบ้านเราแล้วแบบ และลูกยิง หนึ่งศูนย์ นะที่เรานำมาเลเซียคราวนั้นน่ะก็แบบมาจากลูกเขาผิดพลาดเองด้วยโอ้แบบเสียวเข้าไปใหญ่แต่สิงคโปร์นี่ผมผมมองว่า ในสายตาผมนะผมมองว่ามันง่ายกว่ามาเลเซีย ต่อให้สิงคโปร์แบบจะมียุคมงยุคใหม่ยังไงแต่ผมว่ามองแต่ยังไงผมก็มองว่ามันง่ายกว่ามาเลเซียอยู่แล้วนะครับผมแล้วแต่ว่าพอยิง อะไรนะทีมไทยบุกอยู่ดีๆไอ้นั่นมันเปิดโกมาปุ๊บให้กองหน้าและกองหน้าไม่อะไรอ่ะยิงไกลเลยเข้าเอ้า หนึ่งศูนย์งงเลย ผมนึกถึงไอ้สไตล์นี้อ่ะเออผมอย่างชอบเลยไม่ไม่รู้แต่บอลบอลปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับผมก็คือแบบว่าสไตล์แบบมูรินโญ่อะที่แบบโยนมาปุ๊บ แล้วก็กองหน้าเก็บยิงเลยอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็โยนมาปุ๊บอีกคนนึงมันแบบอ่ามงเช็ดอ่านิดหน่อยแล้วก็ไอ้เลี้ยงก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปยิงอะไรประมาณนี้ ก็ สิงคโปร์นำหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ไม่พอมา สองศูนย์ อีกเมืองไทยประมาทปล่อยมันยิงไกลแล้วแม่งก็ยิงยิงไกลแม่นชิบหายเออ ยิงไกลแบบแม่นมากอ่ะแต่พอท้ายเกมอ่ะท้ายเกมไอ้ตอนช่วงทดเวลาเออตอนช่วงทดเวลาเสือก ที่มันที่มันได้ยิงจ่อๆหากใครจำได้ เสือกยิงไม่เข้าเออและมียิงไกลไม่เสือกแม่นเออทีมสิงคโปร์มันแปลกๆอยู่นะครับผม ก็ แมตช์นี้ผมมองว่านักเตะไทยเนี่ยมันเล่นดีนะเล่นดีกว่าเกมเจอมาเลเซียเลย Man of the Match เกมนี้ผมคงจะเป็นสุพนัทเหมือนตานะ ซึ่ง นักเตะที่มาในครั้งนี้นะในชุดอ่า เอ เอฟ ซี นี่ผมมั่นใจว่าเหมือนจะเป็นนักเตะเหมือนผูกผ่องถ่ายเรื่องผ่องถ่ายไปสายเลือดใหม่แล้วใช่ไหมเหมือนเหมือนจะเป็นเป็นอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่าทั้งตัวเป้งๆอย่างธีรทรไอธีรทรนี่มันติดแข่งกับบุรีรัมย์ก็คือยังมีนัดตกค้างเหลืออยู่ก็อ่ะปล่อยไปแล้วยังมีตัวอื่นอีกมากมายครับผมแต่โดยรวมก็เออไม่ต้องเอามาหรอกธีรทรนะปล่อยไว้งั้นแหละเออทีมชาติไทยนะครับผมหลังจากชนะสิงคโปร์ได้แล้วก็แบบ มันก็เป็นชัยชนะหลังจากที่เจอกันครั้งล่าสุดไอ้ตอนนั้นน่ะตอนบอลโลกอ่ะไอ้บอลโลกนี่แบบ คนภาคคุณภาคอ่ะคุณคุณแชมป์อ่ะเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่คุณแชมป์นี่คุณเจวรปัตรเออเขาบอกว่านี่สิงคโปร์อ่ะตอนตอนนัดทีมชาติเนี่ยเขาสู้เต็มที่เลยนะเต็มที่อะไรมันมันแบบ ถ้าเกิดใครได้ดูแมตช์นั้นนะแบบมันก็หลังจากมันยิงปุ๊บนี่มันอุดอย่างเดียวเลยแล้วพอเมืองไทยมันยิง สามหนึ่ง แบบนี้มันก็ไม่คิดแบบพอหลังจากมันยิงเสร็จปุ๊บมันอุดแล้วมันก็แบบไม่มีความกระตือรือร้นที่จะเอาประตูคืนจากเมืองไทยเป็นลูกเพิ่มเลยเหมือนมันเล่นอุดอย่างเดียวเหมือนกับว่าเหมือนโดเหมือนโดนรับคำสั่งมาจากจีนนะเล่นแบบเล่นอุดผมก็สงสัยอยู่ว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รับงานมาจริงๆอ่ะมึงจะอุดทำพระแสงอะไรทำไมมึงไม่คิดจะบุกเอาประตูคืนแบบให้มันโชว์ศักดิ์ศรีหน่อยแบบอะไรประมาณนี้แล้วมึงเล่นแล้วเสือกอุดแล้วก็ไม่ให้เมืองไทยแบบเข้ารอบเออ แล้วไอ้ไม่พอนะไอ้ ประตูใช่ไหมของสิงคโปร์อดีตประตูอะตอนนัดนั้นน่ะมันก็เสือกไปอยู่เมืองจีนเลยครับผมหลังจากนั้นเริ่มประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปอยู่เมืองจีนแล้วก็แบบมีแต่คนรู้จักโอ้โหเป็นดาวเด่นเมืองจีนมีแต่คนไอโอนเงินบริจาคให้แกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เออ ผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้สิงคโปร์นี่มันมันได้รับงานจีนมาหรือเปล่าวะทำไมมัน พฤติการมันดูแปลกๆอย่างชอบกลเออทีมชาติไทยน่าจะการันตีแชมป์กลุ่มไปแล้วเพราะว่านัดสุดท้ายนี่เหมือนจะไปเจอเขมรใช่ไหมเออเขมรนี่ประกาศว่าเดี๋ยวข้าจะคว้าแชมป์เลยนะเออไม่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขมรนี่จะรอดหรือเปล่านะ แต่ยังมีโอกาสนะเออสำหรับทางกัมพูชายังมีโอกาสนัดสุดท้ายอยู่นะครับผมก็ไม่แน่อาจจะได้เข้ารอบจริงๆแต่นัดสุดท้ายกัมพูชานี่เจอไทยนะเออบอกไว้ก่อนและก่อนเกมนี้ก็มีดราม่ามาด้วยนะครับผมก็คือว่า เอ่อมีโอ้โหหลายหลายดราม่าชิบหายเลยอย่างดราม่าที่ผมเห็นหลักๆก็คือไอ้ที่แบบอิชิอิไม่เดินมาขอบคุณแฟนบอลนะเออแต่ต่อให้เดินไปขอบคุณแฟนบอลแฟนบอลก็ชูป้ายแบบว่าไม่ต้องมาขอบคุณเอาแชมป์มาก่อนแล้วจะร้องเพลงให้เลยอะไรประมาณนี้อู้หู แบบสุดยอดมาก แล้วก็แบบดราม่าคนนี้ก็ฟอร์มไม่ดีนู่นนี่นั่นโอ้โหเต็มไปหมดเลยสำหรับดราม่าทีมชาติไทยอย่างเงี้ยอิชิอิดูเหมือนกับช่วงนึงนี่มีแต่คนไม่ค่อยจะรักแล้วนะครับแต่ก่อนนี่ตอนมาแรกๆนี่โอ้โหรักใหญ่เลยแต่พอมาช่วงหลังๆก็นั่นแหละครับเริ่มจะมีแบบดราม่งดราม่าอะไรมากมายแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรถ้าเกิดรูปแบบเกมในสนามนะครับผมก็ถ้าเป็นรูปแบบเกมในสนามอิชิอิก็เป็นคนที่พัฒนาทีมชาติไทยนะดูอย่างน้อยก็ดูดีมีอนาคตมากกว่ามาโน่โพกิ้งแน่นอน แบบต่อบอลกันเนี่ยโอ้โห ช่ำๆเลยครับสุดยอดมากเป็นการต่อเป็นการต่อบอลที่ดูแบบสวยงามโดยตอนแรกอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยมันไม่ได้ลูก สองหนึ่งอ่ะในช่วงก่อนหมดเวลานะผมว่าโอกาสยากอาจอาจจะยากที่จะกลับมาเพราะว่าไอ้สิงคโปร์มันจะไปแพ็กเกมรับมากกว่านี้อีกแต่พอมันแบบมันได้ สองหนึ่ง มาปุ๊บพอมา นัดสองพอมาครึ่งหลังนี่เออโอเคผมมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะกลับมาได้แน่นอนแล้วก็กลับมาได้จริงๆครับผม แต่ผมก็ไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะยิง สี่สอง นะผมว่าอาจจะจบที่ สามสอง ด้วยแต่อันนี้มันยิง สี่สอง ไปเลยแต่ยังว่าละครับผมลูกสุดท้ายนี่เหมือนสิงคโปร์มันหมดแล้วเออก็เลยแทบจะไม่ไหวเหมือนกันแล้วก็ถอดใจจากการยิงแบบเลยคานอะไรประมาณนี้ก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับผมแต่ที่ผมอยากจะบ่นจริงๆนะในตอนนี้นี่คือ วี เอ อาร์ มึงนานชิบหายเหมือนกับว่าเหมือนกับเป็นกรรมการหัดใช้อ่ะเออว่ากันตามตรงหัดใช้แบบไม่รู้จะใช้ยังไงแบบเหมือนยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็แบบ ใช้นานทีนี่โอ้โหเช็คทีนึงนี่ห้านาทีนะนานชิบหาย แบบไอ้อย่างลูกสุดท้ายฮะตอนที่เมืองไทยได้ลูก สามสอง อ่ะเช็คกันนี่ผมจับเวลา ห้าหก นาทีเนี่ยโอ้โหนานมาก เหมือนกับกรรมการหัดใช้ วี เอ อาร์ อ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าลูกนั้นน่ะลูกที่ เอ่อลูกที่ไทยยิงเข้าอ่ะลูกสามสองก่อนหน้านี้น่ะที่ น่าจะเป็นพีระดลฉ่ำรัศมีหรือเปล่าที่ยิงเข้าไปครับผมแต่ว่ามีการฟาวเออไปฟาวผู้รักษาประตูซึ่งอันที่จริงผมมองดูแล้วผู้รักษาประตูไอ้นั่นมันมองหันหลังเลยผู้รักษาประตูมันพุ่งมาหาเอง แบบนี้ก็ได้เหรอแบบ มันมันมันก็มันก็ไม่ได้อนาขนาดนั้นหรือเปล่าแบบถึงขนาดริบประตูอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นดุลพินิจผู้ตัดสินแล้วกัน ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับทีมชาติไทยใครรู้สึกยังไงกับแมตช์นี้ผมรู้สึกว่าแมตช์นี้ทีมชาติไทยดูเล่นดีกว่านัดมาเลเซียเยอะเลยนะต่อให้เป็นแบบมันจะ ยังไงอ่ะมันอาจจะโดนยิงสองลูกก็อ่ะไม่เป็นไรก็ผมว่าดูดีกว่านัดมาเลเซียนะครับผมนัดมาเลเซียเนี่ยโอ้โหหาเหวอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ได้ประตูมาแบบงงๆด้วยเออ แต่ยังว่าครับถ้าทีมชาติไทยมันเจอสิงคโปร์มันไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเกิดมันเจอมาเลเซียเหมือนเป็นบอลแพ้ทางเออเมืองไทยมันมักจะแพ้ทางไอ้มาเลเซียเนี่ยไม่รู้ทำไม สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ